ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ เดี๋ยวลุงม้าจะมาแกะของชิ้นใหม่ที่เพิ่งได้มาวันนี้นะครับ ก็คือไอ้เจ้านี่นี่เองนะครับ มันก็คือสเปรย์ไล่จิ้งจก ป้องกันจิ้งจกนะครับ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะเขาบอกว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติออกฤทธิ์อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เป็นยอดขายอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นด้วยนี่ อันนี้นะครับ อันนี้เราหาซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับ แต่ตัวนี้ลุงม้าได้มาใน Max Value ที่ Digital Gateway เอกมัยนะครับ แต่ว่าได้มาสักพักแล้วแต่ยังไม่ได้แกะใช้นะครับ อันนี้เขาด้านล่างนี่จะมีพวก วันเดือนปีที่เป็นวันเดือนปีผลิตนะครับ เขาก็จะแพ็กเกจ seal มาอย่างดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูนะครับอันนี้เป็นพลาสติกห่อ wrap มาอย่างดีนะครับ มีสติกเกอร์ตรงนี้ นี่ก็แกะมาได้เลย ปั๊บ ฟับ อันนี้นะครับเขาบอกว่าเขย่าก่อนใช้งานนะ แล้วอันนี้ก็ปราศจากสารที่ทำลายโอโซนด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นวัตถุที่ติดไฟนะครับ ก็ควรจะอยู่ให้ห่างจากบริเวณที่มีไฟหรือประกายไฟนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเป็นกลิ่นน้ำมันเปปเปอร์มินต์นะครับ หัวฉีดก็จะเป็นลักษณะนี้นี่แบบนี้นะครับ พับขึ้นมาเพื่อจะใช้งานนะครับ ก็แต่ว่าในกรณีที่จะไม่ฉีดตามจุดต่างๆนะครับ เราสามารถพับแล้วก็ฉีดได้เลยนะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นหัวแล้วก็ฉีดได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ไปตามร่องต่างๆ ก็ เอาตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ฉีดไปตามร่องต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตทดลองใช้ก่อนสักประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังว่าผลมันเป็นยังไงนะครับสำหรับสเปรย์ป้องกันจิ้งจกตัวนี้นะครับ นี่นะครับเป็นสเปรย์ไล่จิ้งจกนะครับ เป็นสเปรย์ป้องกันจิ้งจกนะ จริงๆทดลองใช้มาแล้วเกินอาทิตย์หนึ่งนะฮะ แต่ว่ากำลังคิดอยู่ว่าจะทำคลิปยังไง เพราะว่าคนที่มาดูคลิปส่วนใหญ่เราเข้าใจว่าน่าจะเกลียดจิ้งจกกลัวจิ้งจกนะครับ การที่เราจะถ่ายคลิปวิดีโอตอนเราไปไล่ฉีดจิ้งจก หรือว่าตอนที่เราไล่จับจิ้งจกเนี่ยมันก็คงจะแบบน่ากลัวไปสำหรับพวกเขานะฮะ เราก็เลยคิดแล้วคิดอีกนะฮะ ก็เลย กะว่าจะไม่ได้เอาที่เป็นรูปวิดีโอตอนที่เราไปทดสอบมาให้ดูนะ แต่เราจะมาเล่าให้ฟังละกันว่าใช้มาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วตรงนี้ก็มันจะเป็นรูปจิ้งจกนะ เรารู้สึกว่าคนที่กลัวเขาก็คงกลัวจริงๆ เราก็เลยเอาสติกเกอร์สีดำแปะไว้นะครับ อันนี้ ขอบอกก่อนเลยดีไซน์ฉลาดมากนะครับคือสมมุติถ้าเราอยากจะฉีดในมุมกว้างเรากดตรงนี้นะครับมันก็จะออกมาเป็นมุมกว้าง แล้วสมมุติถ้าเราอยากจะฉีดเฉพาะจุดนะครับนี่พับมันขึ้นมาตรงนี้บริเวณนี้นี่เห็นปะเนี่ยตรงนี้นะครับมันก็สามารถไปตามจุดต่างๆได้สมมุติว่าใครที่มีจิ้งจกอยู่หลังแอร์หรือตรงซอกหน้าต่างต่างๆนะครับเราก็สามารถฉีดไล่ตามจุดต่างๆได้นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่ชาญฉลาดมากนะครับหรือถ้าใครเห็นจิ้งจกอยู่แล้วเรากลัวเราตกใจนะฮะเราก็หยิบขึ้นมาแล้วก็ฉีดได้เลยโดยที่ไม่ต้องหยิบไอ้เจ้าเนี่ยขึ้นมานะครับ ก็จากการใช้มาประมาณอาทิตย์กว่าด้วยซ้ำนะฮะ ก็กลิ่นน้ำมันเปปเปอร์มินต์ตัวนี้ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ กลิ่นก็คือกลิ่นตัวน้ำมันเปปเปอร์มินต์ตัวนี้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับก็คือหลังจากใช้เนี่ยโดยปกติเราก็จะฉีดไว้ในห้องแล้วเราก็จะออกไปทำธุระนะครับแต่ว่า ตอนจังหวะที่เราฉีดเนี่ยเราก็ใส่หน้ากากผ้าแต่ว่า ก็ยังมีกลิ่นเล็กน้อยนะแต่กลิ่นไม่ได้แรงจัดมากขนาดนั้นนะครับแล้วก็สังเกตนะมันจะมีคราบขาวๆ บริเวณตรงปลายสเปรย์นะฮะไอสเปรย์ที่มันออกมาจากเจ้าตัวนี้มันจะทำให้เกิดคราบขาวๆนะครับสมมุติว่าถ้าเราฉีดโดนพื้นเนี่ยพื้นมันจะเป็นคราบขาวๆแต่ว่าเราสามารถเช็ดออกได้นะครับแล้วก็วิธีที่เช็ดเนี่ยก็คือผมเอาผ้าสะอาดธรรมดาเนี่ยเช็ดก่อนรอบนึงนะฮะหลังจากนั้นก็เอาผ้าเปียกน้ำมาถูอีกรอบนึงแล้วก็เอาผ้าแห้งมาเช็ดอีกรอบนึงเพื่อทำความสะอาดนะเนี่ยพื้นอันนี้ก็คือเป็นพื้นที่เราฉีดสเปรย์เพราะว่าจิ้งจกมันวิ่งมาที่พื้นนะฮะแล้วเราก็ฉีดสเปรย์ใส่พื้นนะมันก็เลยจะเป็นคราบลักษณะนี้นะฮะสมมุติถ้าสเปรย์มันโดนมือนะมันก็จะเป็นคราบสีขาวๆติดที่มือด้วยนะฮะแต่ว่าเราก็ไปทำการล้างออกได้โดยใช้สบู่ปกติมันก็สามารถล้างออกได้นะครับ ตัวนี้ ครั้งแรกที่ไปลองใช้นะครับก็คือฉีดบริเวณที่มันมีจิ้งจกอยู่นะครับฉีดพยายามฉีดด้านหน้าจิ้งจกนะครับถ้าจิ้งจกมันได้กลิ่นเนี่ยมันจะวิ่งหนีนะครับ ถ้าสเปรย์ตัวนี้มันโดนจิ้งจกไปปุ๊บเนี่ยจิ้งจกมันจะแบบเหมือนแบบช้าไปทันทีเลยคือแบบจิ้งจกมันจะแบบเหมือนช็อกอะเหมือนโดนยาชาแบบฉีดตัวนี้ไปปุ๊บโดนจิ้งจกจิ้งจกมันจะช้าจนเราสามารถไปจับมันได้นะครับเราก็สามารถจับมันไปปล่อยได้แต่ว่าตอนที่ทดลองเนี่ยก็คือเราฉีดตัวนี้ไปโดนจิ้งจก1ตัวนะครับเราก็เลยจับมันไว้ใส่กล่องไว้นะเพื่อดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งผลแล้วคือจิ้งจกตัวนั้นไม่ตายนะครับก็ยังมีชีวิตรอดอยู่ซึ่งจังหวะที่ผมฉีดเนี่ยคือผมฉีดตอนเช้าไอ้สเปรย์ตัวนี้ฉีดโดนตัวจิ้งจกแล้วมันก็ช้ามันก็แบบผมก็นึกว่าเฮ้ยมันตายไหมผมก็เก็บใส่กล่องไว้เอาไว้ดูนะสุดท้ายแล้วช่วงตอนบ่ายนะมันก็กลับมาฟื้นปกติมันก็สามารถวิ่งอยู่ในกล่องตึ๊ดๆเป็นได้ปกตินะครับจนเรียบร้อยแล้วผมก็เลยเอาไปปล่อยนอกบ้านนะครับถ้าถามว่าสเปรย์ตัวนี้นะครับไล่จิ้งจกได้ไหมก็บอกได้เลยนะครับว่าไล่ได้นะครับสมมุติว่าเราไปฉีดบริเวณที่มันอยู่ในพื้นที่ที่จิ้งจกอยู่นะฮะจิ้งจกจะไม่ชอบกลิ่นนี้นะฮะแต่ว่าอาจจะต้องมีการฉีดซ้ำเรื่อยๆเพื่อให้กลิ่นนี้มันอยู่บ้างนะครับจิ้งจกมันจะไวต่อกลิ่นตัวพวกนี้นะฮะและตัวนี้ถ้าฉีดโดนตัวจิ้งจกนะครับ จากที่ทดสอบนะไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงนะแต่ที่ทดสอบก็คือมันจะทำให้จิ้งจกมันเหมือนเคลื่อนไหวช้าลงนะครับแล้วก็มันก็จะไม่เกาะกำแพงตรงบริเวณนั้นนะครับมันก็จะไม่มาอยู่นั่นเองนะครับถ้าใครสนใจก็ลองไปหาซื้อหาใช้กันดูนะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้ากับลุงม้าหาเรื่องนะครับสวัสดีครับ